ข้อดีของเขานี่มันเป็นยังไงครับตัวนี้
ข้อดีคือมันตัวใหญ่แล้วก็ออกลูกเร็ว
ครับ
ขยายพันธุ์เร็วค่ะ
ตัวหนึ่งให้ลูกเท่าไหร่เคยสังเกตไหม
ตัวหนึ่งน่าจะหลักร้อยขึ้นไปค่ะ
ครับแต่ก็เลี้ยงจากที่ เห็นอยู่คือเราเลี้ยงในกะละมัง ครับแล้วการแพร่พันธุ์ของเขานี่ต้องพึ่งพาอาศัยแบบพืชน้ำไหม
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นค่ะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
ครับ ยังบ่อเนี่ยกะละมังเนี่ยเราสามารถเลี้ยงได้กี่ตัว
หนูจะลงประมาณสัก10ตัวค่ะบ่อนี้
10 ตัว
ใช่ค่ะ
ความกว้างความยาวความลึกเท่าไหร่
น่าจะ อันนี้อาจจะเป็นกะละมังประมาณ240 ลิตรค่ะ
240 ลิตรนะครับน้ำก็คือเป็นน้ำอะไรตัวนี้
เป็นน้ำบาดาลค่ะ
น้ำบาดาล
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารที่เราให้อ่ะหอยตัวนี้มันเป็นอาหารแบบไหนเนาะ
นี่ค่ะพี่
ครับ
ตะไคร่น้ำนี่ค่ะ มันจะกินตะไคร่น้ำเห็นไหมคะ
อ๋อตะไคร่น้ำตัวนี้
นี่ค่ะ
แล้วไอ้นี่เรามาจากไหน
หนูเอามาจากบ่อธรรมชาติบ่ออะไรก็ได้ค่ะ
ครับ
เป็นสระเป็นอะไรก็ได้เหมือนกันค่ะ เอามาจากบ่อจากสระ
แล้วไอ้เวลาน้ำมันล้นๆท่วมๆนี้มันจะหนีไหม
น่าจะไม่หนีนะคะ เพราะว่าหอยชนิดนี้มันจะไม่ค่อยออกไปเหมือนหอยเชอรี่
คือเขาไม่ค่อยหนีไปออกไปตามน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยหนีค่ะ
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ บ้านดงยางตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับเดี๋ยวพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับน้องออยน้องออยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อออยค่ะ อยู่บ้านดงยาง ตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารค่ะ
อันนี้เขาเรียกหอยขมอะไรครับน้องออยครับ
หอยขมยักษ์รัตนะค่ะ
ครับ มันเป็นที่มาที่ไปยังไงของหอยตัวนี้ครับ
อ๋อ อันดับแรกก็ไป search หาในเฟซในอันนี้ค่ะ ก็เลยเห็นมันตัวใหญ่ดีก็เลยลองสั่งมาดู
ครับ ครับเราเลี้ยงนี่กว่าตัวจะใหญ่ขนาดนี้มันใช้เวลาไหมครับ
น่าจะหลักปีค่ะ ใช้เวลาอยู่นิดนึงค่ะ
หนึ่งปีใช่ไหมขนาดนี้
ใช่ใช่ค่ะ หลักปีกว่าอยู่แล้วค่ะ
คือว่าใหญ่มากเนาะ
ค่ะ
ต้นตระกูลของหอยตัวนี้มันมาจากไหน
แต่ก่อนหนูไปซื้ออยู่หนองคายค่ะว่ามาจากอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายค่ะที่ไปเอามาค่ะ
หนองคาย แล้วเราก็มาเลี้ยง ครับเราเคยกินเลยเคยทานไหมว่ามันรสชาติเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เคยทานอยู่ประมาณตัวสองตัวค่ะ
ครับ
รสชาติมันก็จะคล้ายๆปลาหมึกตรงที่ไข่มันจะหนึบๆค่ะ
ข้อดีของเขานี่มันเป็นยังไงครับตัวนี้
ข้อดีคือมันตัวใหญ่แล้วก็ออกลูกเร็ว
ครับ
ขยายพันธุ์เร็วค่ะ
ตัวหนึ่งให้ลูกเท่าไหร่เคยสังเกตไหม
ตัวหนึ่งน่าจะหลักร้อยขึ้นไปค่ะ
ครับแต่ก็เลี้ยงจากที่ เห็นอยู่คือเราเลี้ยงในกะละมัง ครับแล้วการแพร่พันธุ์ของเขานี่ต้องพึ่งพาอาศัยแบบพืชน้ำไหม
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นค่ะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
ครับ ยังบ่อเนี่ยกะละมังเนี่ยเราสามารถเลี้ยงได้กี่ตัว
หนูจะลงประมาณสัก10ตัวค่ะบ่อนี้
10 ตัว
ใช่ค่ะ
ความกว้างความยาวความลึกเท่าไหร่
น่าจะ อันนี้จะเป็นกะละมังประมาณ240 ลิตรค่ะ
240 ลิตรนะครับน้ำก็คือเป็นน้ำอะไรตัวนี้
เป็นน้ำบาดาลค่ะ
น้ำบาดาล
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารที่เราให้อ่ะหอยตัวนี้มันเป็นอาหารแบบไหนเนาะ
นี่ค่ะพี่
ครับ
ตะไคร่น้ำนี่ค่ะ มันจะกินตะไคร่น้ำเห็นไหมคะ
อ๋อตะไคร่น้ำตัวนี้
นี่ค่ะ
แล้วไอ้นี่เรามาจากไหน
หนูเอามาจากบ่อธรรมชาติบ่ออะไรก็ได้ค่ะ
ครับ
เป็นสระเป็นอะไรก็ได้เหมือนกันค่ะ เอามาจากบ่อจากสระ
โอ้ก็คือว่าตัวใหญ่มากเนาะเดี๋ยวลองดูมือเทียบกับมือเนาะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากๆก็หอยตัวนี้ก็คือพอๆกับไข่ไก่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วการเลี้ยงนี่คือปกติเราเลี้ยงนี่
ตัวเท่าไข่ไก่
สมมติว่า10ตัวนี่เราสามารถทำเงินได้เท่าไหร่
อ่า
สำหรับ หอยตัวนี้
ค่ะ มันก็บอกไม่ถูกมันก็เรื่อยๆนะคะ เนี่ย อย่างเช่นตัวนี้นะคะพี่
ครับ
หนูเลี้ยงประมาณ1 อาทิตย์จับขายได้เลยค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งอาทิตย์ใช่ค่ะ
อาทิตย์จับขายก็คืออันนี้ขายยังไง
หนูจะขายที่ตัวละ10 บาทค่ะ
เขาเอาไปเลี้ยงต่อ
ใช่ค่ะเอาไปเลี้ยงต่อไปขุนต่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่
เอาไปขุนต่อ ก็คือเขาจะเอาไปเพื่อจะทำพันธุ์ต่อเพราะว่าหอยตัวนี้มันยังไม่มีเขาเรียกแพร่หลายเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช
ก็คือโหสังเกตก็คือว่า
่
กิโลนึงนี่กี่ตัว
น่าจะประมาณหลัก30 ตัวได้ค่ะพี่
ครับเขาจะกินเหมือนหอยทั่วไปใช่ไหมเหมือนหอยเชอรี่หอยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
กินค่ะ มันจะกินหอยอันเนี้ย มันจะกินพวกตะไคร่น้ำอาหารหมูแล้วก็ใบชะยาที่ต้มแล้วอะค่ะ
เลี้ยงในกะละมังเนี่ยคือมันมีข้อดียังไงครับ
มันมีข้อดีคือว่ามันเก็บง่ายค่ะพี่
ครับ
ใช่ค่ะ เก็บง่าย เวลาจะส่งลูกค้าอะไรมันก็เก็บง่ายไม่เหมือนบ่อปูนบ่อไม่เหมือนกระชังน้ำค่ะ มันก็เก็บยากนิดนึง
เลี้ยงนี้นี่คือมันเก็บง่ายดูแลง่าย
ใช่ค่ะ
ครับก็น้ำนี่เราต้องเปลี่ยนไหม
น้ำอะส่วนมากหนูจะไม่เปลี่ยนนะคะ หนูก็จะเปิดน้ำใส่ให้น้ำเก่ามันถ่ายเทออก
ครับ
ใช่ค่ะ ส่วนมากก็จะเปลี่ยนก็ประมาณเกือบครึ่งปี5-6 เดือนถึงจะเปลี่ยนหนึ่งครั้ง
แล้วไอ้เวลาน้ำมันล้นๆท่วมๆนี้มันจะหนีไหม
น่าจะไม่หนีนะคะ เพราะว่าหอยชนิดนี้มันจะไม่ค่อยออกไปเหมือนหอยเชอรี่
คือเขาไม่ค่อยหนีไปออกไปตามน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยหนีค่ะ
โอ้นี่คือว่าสร้างรายได้แบบ เขาเรียกว่า มันเป็นหอยพันธุ์ใหม่ที่
ใหญ่
ยังไม่ เยอะเท่าไหร่มันไม่ได้เหมือนหอยขมทั่วไปแถวแถวที่เราเคยเห็นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช
ก็คือความต้องการของตลาดที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่
่
ยังไปไกลนะครับ
ยังไม่ได้ไกลค่ะ
ดูครับสังเกตก็คือแบบอู้ใหญ่มาก
นี่ค่ะ
ชุดนี้คืออิ่มทั้งบ้าน <laughs> นี่ครับอู้ใหญ่มากนะครับสังเกตก็คือเราไม่เคยเห็นหอยขมที่มันลักษณะที่ใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็น สัตว์น้ำนะครับเป็นสัตว์น้ำ เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้อีกยาวๆนะครับ ตอนนี้เรายังเอาไปทำพ่อแม่พันธุ์ได้ภายในอนาคตเราสามารถ
ขายเป็นกิโลได้ค่ะ
ขายเป็นกิโลได้เนาะเพราะมันเป็นอาหารนะครับนี่โอ้โหคือ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเข้าภัตตาคารเนี่ยบอกโอ้โหสั่งหอยขมรัตนะมาสัก2 จานนี่ก็คือ จานละ100เนี่ยโอ้โหแบบ
<chuckles>
คือยังไปไกลเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับนี่อู้ นะครับโอเคครับใครที่สนใจอยากจะมานะครับอยากจะได้ หอยสายพันธุ์ขมรัตนะนะครับระวังนะครับใครที่สั่งก็คือไปดูช่องนะครับเป็นช่องของเพจบ่าวพงเพื่อนเกษตรนะครับเพราะว่าตอนนี้คือหลายคนเอาคลิปผมไปลงแล้วขายของอาจจะโดนของปลอมนะครับ ก่อนที่จะซื้ออะไรนะครับสังเกตหน้าตาแล้วก็ <laughs> สังเกตหน้าตาคนขายด้วยนะครับว่ามันเป็นของเขาจริงหรือเปล่านะครับผมโอเคช่องทางการติดต่อของน้องออยมีช่องทางไหนบ้าง
อ่า ค่ะเฟซหนูออยค่ะ เบอร์ติดต่อ 0622631021 ค่ะ